ครับ วันนี้ผมก็ จะพาทุกท่านนะครับ สมาชิก มหัศจรรย์ลุ่มทะเลสาบสงขลาครับ มากันที่ วัดสูงทุ่งบัวครับตำบล เกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่ ลาวกันได้ฟังว่า สมเด็จเจ้าเกาะใหญ่ครับ ท่านได้ใช้สถานที่ตรงนี้ครับ เป็นสถานที่ในการแสดงธรรมให้กับญาติโยมฟัง ในช่วงวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำเดี๋ยวมาแลกนะครับว่าปัจจุบันนี้ สถานที่อย่างนี้จะเป็นยังไงครับ ตามผมมาเลยครับ นี่คือจุดแรกนะครับ ที่เรา ได้มากันแหล่สักการะนะครับ ตรงนี้คือ ลักษณะของ เรือครับ ว่ากันว่า นี่คือเรือที่ครั้งหนึ่งครับ สมเด็จเจ้าก็ใหญ่ใช้ในการ ออกแสดงธรรมแก่ญาติโยม ในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับ บรรยากาศ ภายนอกของ วัดสูง ทุ่งบัวนะครับ ก็จะล่มลื่นไปด้วยต้นไม้ นะครับที่ ทางปลูกเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ ทางที่ ปลูกมานานในอดีตนะครับ เดี๋ยวเรา จะขึ้นไป ด้านบนนะครับ ไปแล่ สักการะบริเวณที่เป็น มณฑปแล้วก็ ตรงวิหารนะครับ วิหารของ สมเด็จเจ้าพ่อใหญ่นะครับ ที่ สร้างขึ้นณวัดสูงทุ่งบัวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้มาณ วัดสูง ทุ่งบัวนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่สมเด็จเจ้าพ่อใหญ่ ท่านได้ ใช้สถานที่แห่งนี้ ในการ ให้ศีล ให้ธรรมะกับญาติโยมในช่วง วันพระนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของ เกาะใหญ่กระแสสินนะครับ แล้วก็หวังว่านะครับ หลังจากจบโควิด ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้เข้ามากราบ สักการะ กันที่ เกาะใหญ่แห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ